สวัสดีครับ อ่าสวัสดีทุกๆท่าน น้องๆหลานๆและเพื่อนๆ นานา รวมทั้งกัลยาณมิตร ทุกท่าน นะครับผม ก็มาวิธีหาค่าของมาตราส่วนจากภาพถ่ายเพื่อการศึกษา ตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่า ถอด นะถอดแปลน ถอดแปลนตอนที่ห้าเนี่ยตอนที่ห้าเนี่ยเรียกว่า ถอดแบบแปลนจาก ภาพของจริง เพื่อเอาลงมาทำเรือจำลอง อ่านี่ดีกว่า อ้าว เมื่อวานนี้ก็พูดกันถึงเรื่อง การสร้าง อ่าการสร้าง รูปแบบ ครับสร้างรูปแบบ เดี๋ยว เนี่ยการสร้างรูปแบบ ที่ทะแยงมุมเนี่ย เอ่อก็มี น้องๆก็ถามมา ก็ทะแยงมุมเพื่ออะไร เพื่อทะแยงทะแยงมุมตรงนี้เพื่ออะไร อ๋อก็มีว่า ถ้าเราทะแยงมุมจากตรงเนี้ย ขึ้นไปหาตัวกลางเพราะมันจะเป็นจุดจุดโฟกัส ทั้งหลายจุดจุดนี้ไปหาจุดกลางนี้ จุดล่างมาหาจุดกลางจะมีกี่เส้นกันแล้วแต่แต่อันเนี้ยอาจารย์ทำแค่สองเส้นก็พอ อ่าสองเส้น เพราะอะไรเพราะว่า อย่างจุดโฟกัสเนี่ยมันก็จะมีรูปของ ของไอ้เส้นทะแยงหัวมุมไปหาตรงกลางเนี่ย มันจะไม่มันจะได้ไม่เป๋ไปเป๋มา เรื่องของการ อ่า จุดลากเส้นตรงนี้ ไปหาตรงหัวโค้งเนี่ยหัวโค้งเนี่ย จากตรงนี้ไปหาหัวโค้งเนี่ย ที่ใช้ใช้มาตราของเราตรงเนี้ย ใช้มาตราของเราเนี่ย มันจะห่างจากตรงเนี้ยอ่ากี่ กี่ กี่นิ้ว กี่เซนนะ แต่ถ้าเราไม่ทำจุดตรงนี้ นะ แต่เราจะจะเปะสปะมาตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งเนี่ยมันก็คาดเคลื่อน ความแน่นอนตรงนี้ก็ไม่มี แล้วอีกจุดหนึ่งก็หมายความว่าอ่า ถ้าเราทำ ตรงนี้จุดนี้จุดแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็มาตรงนี้มามาก็หาหาที่จุดโฟกัสตรงเดิมนี่แหละ นะเราก็จะอะไรไม่งง เพราะเราก็จะถึงคำว่าแสดงว่าไอ้เส้นที่เราจะทำเนี่ย มันเป็นเส้นที่ตายตัวอ่าเป็นเส้นตายตัวก็วัดตรงนี้เท่าไหร่อืม อ่า เห็นไหมตัวนี้ จากเส้นตรงนี้อ่า จากตรงนี้มาถึงตรงนี้โอ้โหมันเริ่มเทิม อ่า จากตรงเนี้ยจากจุดเนี้ยไปหาตรงเนี้ยมันมันกี่นิ้วกี่เซน อ่าจากนี่ไปหาตรงนี้กี่เซนเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีเส้นดึงเนี่ย เราอาจจะทะแยงมุมมาตรงนี้ก็ได้วัดตรงนี้ก็ได้อ้าวพลาดขาดเกลื่อนไปแล้วไปตรงบนนี้ก็ได้ขาดเกลื่อนไปแล้วไม่ได้ ว่าจุดเนี้ยเท่าไหร่แล้วก็เราก็ยิงจุดมาแล้วก็ไล่จากตรงเนี้ย จากหัวมุมเนี่ยมาไล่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 เลยมาตรงนี้จนมาถึงตรงสุดท้องนี่อ่าตรงสุดท้องนี่ปั๊บเราก็ได้แล้วว่า หัวจุดลากตรงเนี้ยเป็นเส้นโค้งของของวงเรือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเพราะนั้นจุดตรงเนี้ย จุดตรงนี้เป็นจุดแรก แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้เป็นจุดตัด เรียกว่าจุดตัดกลางลำเรือ อ่า น้องเข้าไปอยู่ในเรือเรือเลยในเรือเนี่ย จุดตัดเราจะเห็นว่าเรามองเข้าไปท้ายเรือมันก็อยู่ตรงรูปนี้มองมาหามาหาหัวเรือมันก็อยู่รูปนี้ คือรูปตรงกลางไง แต่ทีนี้เวลาเราอาจจะสู้เราสร้างว่าอ้าว แล้วถ้าถึงตรงนี้ล่ะ ฮะ เราจะวิ่งตรงกลางใช่ไหมอืม เราขึ้นตรงกลางแล้ว อืม ที่เดินตรงกลางเนี่ยตัวนี้ มาถึงตรงนี้ นี่จุดตัด ที่เราดูว่า อ้าวแล้วถ้าเกิด เรือมันจะมาอยู่ตรงนี้ล่ะฮะ อ่าอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำไง ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย เราจะหาพิกัดยังไงเออนี่แหละ อ่าเราจะหาพิกัดยังไง อ้าว อย่างเงี้ยมาอยู่ตรงนี้ เราจะหาพิกัดยังไงเพราะฉะนั้น เราจะต้องมีรูป ไอ้นั่น ไอ้นั่นน่ะคืออะไร อ่า รูปด้าน top นะรูปด้าน top ถ้าไม่มีรูปด้าน top เนี่ยก็มันก็ มันก็ต้องเปะสปะนะมันก็จะเปะสปะ อ่าโอเคเดี๋ยวดูด้านดูด้าน top ไป นะ รูปด้าน top มันก็จะเอามาจากตรงไหนอ่าจากตรงนั้นมันก็อยู่ในเรือเรานี่แหละรูปด้าน top อ่าเขาเรียกว่ากำลังความฟ้างอ่ากำลังความฟ้างมันต้องมีนะเดี๋ยวดู เออผมว่า อุ้ย น่าจะมีอะไรผิดพลาด สักเล็กน้อย นะครับ คือในลักษณะ ของ ความยาวของเรือเนี่ย เราแบ่งความมาตรฐานของความยาวมัน ยี่สิบสองเมตรนะครับ ความกว้างมันได้ที่ เอาตัวเลขมาจาก จากไอ้ตัวนี้ มันก็ได้เป๊ะ สิบเมตร นะฮะจริงๆไม่ถึงสิบเมตรดีมันเก้าเมตรหกสิบ ตอนนี้เก้าเมตรหกสิบก็ไปวัดถึงถึงช่วงที่มัน อ่าเขาเรียกว่าเป็นครีบ เป็นอ่า กาบหนาที่มันยื่นออกมานั่น เราไม่ได้วัดตรงนั้น ตอนนี้ ก็มาถึงในช่วง เราต้องการจะหาความฟ้าง เนี่ยความฟ้างของมันเนี่ยที่เราได้มาจากตรงนี้ ครับ อ่า อันนี้มันมันมัน มันไม่สมดุลกับความ มันไม่สมดุลกับ ไอ ความสูงของลำเรือนะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็อ๋อโอเค เพราะตรงนี้มันก็มันก็มันได้กันอยู่แล้วนะแต่มันจะไอ้ช่วงบนเนี่ยเรายังไม่ได้วาด จะเอาวาดเฉพาะทำเพื่อจะเพื่อจะทำกงไงนะ ที่นั่งอยากจะให้ท่านนะ จะต้องเหนื่อยนิดนึง นะต้องเหนื่อยนิด หมายความว่า ต้องลอง หาข้อมูลให้ชัดที่ว่าความยาวของเรือนี่มันแน่ มันเท่าไหร่แน่นอน นะ มันเท่าไหร่แน่นอนแต่ถ้าวัดตามภาพนี้ออกมาแล้วเนี่ยจากคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันไม่เกินยี่สิบสองเมตร แน่นอน นะ ที่อาจจะคาดเคลื่อน ถ้าคาดเคลื่อน ถ้าคาดเคลื่อนไอ้ตรงนี้มันก็ได้หมดนะตรงความฟ้างมันได้หมดเลย ความฟ้างเนี้ยฟ้าง แต่ทีนี้ อ่าความฟ้างด้านนี้นะด้าน แต่พอเรามาถึงตรงนี้ เนี่ยเนี่ยความฟ้างก็ถอดมาเนี่ย ตรง ตรงนี้ยังเล็กไปนิดนึงอ่ะอันนี้เก้าเมตรหกสิบ เก้าเมตรหกสิบแต่ตรงนี้มันสิบเมตรพอดี นะสิบเมตรพอดี ความจริงมัน มันไม่มัน มันความฟ้างมันไม่น่าจะใหญ่โตขนาดนี้นะ หรือว่า หรือก็ไม่แน่กันนะ ท่านลองหาดิลองหามาให้ผม อ่าสัก หน่อยว่า ไอ้ความยาวของเรือตอนนี้อันเนี้ย มาตรฐานของเขา ไอ้คำว่ามาตรฐานของเขาก็คือลำเนี้ยที่เขาสร้างเนี่ย มันยาวเท่าไหร่แน่นอน อ่า ลองลอง ผมคิดว่าท่านท่านคงหาได้ หาได้แน่นอน ว่ามันยาวเท่าไหร่เพราะอะไรครับถ้ายาว ถ้าความยาวมันชัวร์แล้ว มันก็โอเคหมดพวกนี้ก็โอเคหมด นะฮะเพราะมาตราส่วน เราจะสร้างขึ้นมาตามรูปแบบตรงนี้ อ่าแต่ความฟ้างมันมีก็มีเหมือนกันความฟ้างแต่ในลักษณะที่เราดูแล้ว มันก็ ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูความฟ้าง อ่าเนี่ยความฟ้าง อ่าจะเลี้ยวมานิดดูว่าตรงนี้เราให้ ให้ ให้ความฟ้างของมันน่ะจากหัวถึงท้ายเนี่ยความฟ้าง มันก็พอสมสมดุลเพราะเนี่ยเรือก็สมดุลหมดเลย สมบูรณ์สมดุลหมดนะ อ่าดาดฟ้ามีทั้งดาดฟ้าและลงทาง ลงเนี่ย มันได้หมดมันได้หมด เนี่ยไอ้ความฟ้างระหว่างจากจากตรงนี้จากขอบจนถึงนู้นมันสิบเมตรแน่นอน อ่าแต่ระหว่างขอบในขอบดาดฟ้ามันเก้าเมตรหกสิบ อ่าเก้าเมตรหกสิบก็โอเคละ แต่ทีนี้เราถ้ามองในด้านนี้มันก็ เอานะ ก็ ทำกันไปตามนี้แหละอธิบายกันตามนี้ อธิบายกันไปตามนี้เพราะตัวเลข ตัวเลขก็จะให้ไปตามที่ ผมทำอยู่ ในสูตรคำนวณนี้นะครับนะเดี๋ยวผิดพลาดเดี๋ยวมาแก้ไขกันใหม่ มาผิดพลาดแก้ไขกันใหม่ หลักวิธีวิธีการทำมันก็อยู่แค่นี้อ้าวงั้นกัน การลงมือต่อด้วยไปเพราะความฟ้างของมันเนี่ย มันจะมันมัน มันรู้สึกผมกังขามาก อ่ามันเป็น เหมือนว่ามันใหญ่มากมันมันใหญ่กว่า เอาให้กัดความสูงแต่มันไม่ใช่มันมัน เรือประเภทนี้ มันต้องการบรรทุกของอยู่แล้วนะ ต้องการบรรทุกของอยู่แล้ว เมื่อทุกของมันก็ต้องการความฟ้าง ความฟ้างมันอาจจะ แต่ผมว่าจะไม่สมดุลกับความยาวมันก็ไม่ใช่เนี่ยตรงไม่มองเห็นภาพเนี่ย สวยเลยสวยมากเนี่ยมองเห็น สวยมาก นะ โอเคเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวทำพิกัดตรงนี้ก่อน